แหกคุกแหกคุกแหกคุก
พามาดูเบื้องหลังหม่อมเป็ดสวรรค์กับการจำสนม ตอน on air เนี่ยไม่แน่ใจว่าฉากนี้จะทำให้ทุกคนได้เสียน้ำตาไปด้วยไหม แต่เบื้องหลังของเราเฮฮามากๆ และฟิล์มก็ชอบเทคนิคการถ่ายทำฉากนี้มากๆ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ห้องขังของเราสามารถเอาลูกกรงออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ ถ้าที่โรงพักก็คือเป็นแบบนี้อย่างเงี้ย
จริงๆก็เป็นแท่งๆอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าแค่ไม่ใช่แบบอ่อนๆนิ่มๆไง
อ่า
ก็เป็นเจ็บๆนี้แหละ
อ๋อ
พี่เดาว่า
นี่คืออะไรนะคะท่อน้ำแอร์ โอ้
เอาจริงๆ ฟิล์มชอบในความครีเอทีฟมากๆเลยค่ะ
Amazing
แน่นอนว่านักแสดงดูสนุกแล้ว ทีมงานก็ดูสนุกเช่นกันค่ะ
อะไรนะ
แหกคุก
อะไรนะฟิล์มว่าไงนะ
แหกคุกแหกคุก
อ๋อไฮคุกเหรอ นี่แหก
ฟิล์มชอบมากทุกคนคือชอบความที่คิดมาแล้วของทีม prop แล้วฟิล์มก็รู้สึกว่ามันสะดวกต่อการถ่ายทำมากๆ และที่สำคัญคือมันเหมือนจริงมาก และอีกหนึ่งสิ่งที่ฟิล์มชื่นชมกับการทำงานของทีมงานเบื้องหลังกองนี้คือฟิล์มรู้สึกว่าเขาคิดมาดีแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ทุกคนดู
อ่า
นี่ค่ะ นอกจากเราจะมีหน้าต่างจริงแล้ว เรามีหน้าต่างหลอกออกมาด้วย เพื่อที่มันจะได้ง่ายต่อการถ่ายทำค่ะ Amazing มาก
ก็
เขาก็ทำกันแบบนี้แหละ
กล้องสมัยก่อนเนี่ยเอาลูกกรงมาวางแล้วถ่ายอ่ะใช่เลย
นี่ไงมันก็เนี่ยจริงๆมันก็เหมือนเอาวางหน้ากล้องนั่นแหละก็เหมือนกัน
เป็นอีกหนึ่งซีนนะคะที่ฟิล์มชอบฉากที่ออกไปแล้วก็ชอบเบื้องหลังการถ่ายทำแบบมากๆแบบมากๆเลยอ่ะ เบื้องหน้าดราม่าแต่ว่าเบื้องหลังก็ยังเฮฮากันอยู่ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่องไทย พี บี เอส ค่ะ เวลาสองทุ่มครึ่งแล้วก็ย้อนหลังได้ทางวิภานะคะ